คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ อยู่กับช่องน้องมหานะวันนี้เนี่ยเรามาตามกับเกม Shadow อะไรสักอย่างเนี่ยนะ <laughs> ก็เป็นเกมนางอำเภอที่เขาเรียกกันรู้จักกันนะครับผมนะวันนี้มีอัตราการแตกมาในตัวกลุ่มบอนัสถามนะครับผมนะ ก็สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกหรือเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมตรงนะไปเข้าเกมกันเลย วันนี้มากับทุน สองร้อยสี่สิบห้า บาท ก็รู้สึกว่าดวงจะมาก็เลยอายัดทุนหน่อยแล้วนะสักสองร้อยกว่าบาทก็เล่นเล่นกันไป มาเปิดไปสาม auto สามสิบกันไปก่อนเลยเปิดเทอร์โบด้วยนะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาซื้อฟรีด้วยนะนะ ก็เดี๋ยวเล่นกันไม่เยอะทุกคนนะเล่นกันไม่เยอะ เราจะเน้นเป็นการซื้อฟรีซะส่วนใหญ่วันนี้เพราะรู้สึกว่าเฮ้ย คนอย่างเราเนี่ยมันต้องวัดดงวัดดวงกันหน่อยเออมันต้องมีซื้อปงซื้อฟรีใส่กันหน่อย โอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกสิบสตางค์เอาเรื่องเอาเรื่อง เปิดมาก็กำไรสวยๆแล้วนะแต่ว่ายังไปต่อได้อีก มันยังไม่หยุดแค่นี้ แต่ไงวันนี้เนี่ยก็ ก็ต้องไปวัดใจกับการซื้อฟรีเกมอยู่ดีอะทุกนะเออเพราะว่ามันมันมันต้องเสี่ยงดวงไง โอเค โอ้ยเทอร์โบนอก โอ้ยเอาว่ะ เฮ้ยนี่ขนาดแค่ bet สาม auto แล้วนะมาแล้วนะ จ่ายมาสวยๆแล้วตอนนี้กำไรน่าจะอยู่ประมาณเกือบโอ้เกือบสองร้อยได้ แต่ลงแล้วไม่เป็นไร เอ้ามาทุกคนซื้อฟรีจงฟีเจอร์กันสักหน่อยละกันเขาเรียกว่าเป็นการโอ้โหแพงแพงแล้วนะเพราะว่าอ่ะเป็นการซื้อนำทางให้เดี๋ยวรอบหลังๆมันจะเข้าฟรีเกมให้เรานะทุกคนนะรอดูกันต่อไปว่าจะเข้าจริงหรือเปล่า แล้วก็นะเหลือหกหมุนแล้วนะ โอ้โห เงียบมาก โอ้โห สองสามจุดสองศูนย์นิดเดียวแล้วนะฮะจ่ายแบบ ขี้เหร่มาก ซื้อไปตั้งร้อยห้าสิบโอ้โหไปทุกคน ที่ปั้นมาเมื่อกี้นี่คือหายหมดเลยนะ เออ ที่เราออตรงออโต้ได้กำลงกำไรกันมาเนี่ย ปิวไปกับการซื้อฟรีเมื่อกี้หมดแล้วนะ ร้อยห้าสิบจ่ายมายี่สิบกว่าบาท กดมือต่อทุกคน ผมส่วนมากผมจะเน้นเป็นการกดมือซะส่วนใหญ่ด้วยนะคือเน้นกดมือไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ไม่มาแล้ววะทุกนะทำไมหลังๆมันเป็นอย่างนี้ซะแล้วล่ะเออตะกี้ต้นๆนี่คือแบบจ่ายกันแบบกระหน่ำ summer sale มากแต่พอหลังๆมานี่คือไม่ใช่ละ เอาสวยเรียบร้อยเอาเรียบร้อยอุ้ยมาจังหวะไม่ได้ทัน ไม่ได้ซุ้มไม่ได้เสียงมาเลยแล้วนะสามร้อยกว่าบาท น่าจะซื้อฟีเจอร์ได้อยู่ เปียงเข้าไป เปียงเข้าอีกเปียงเข้าอีกโอ้โหสวย มาละเรียบร้อยลุ้นเข้า free game อีกถ้าเข้านี่บอกเลยว่าสวยจะจัดแต่ว่ามันไม่เข้าไงประเด็น แล้วไงแล้วนะไม่เข้าแล้วไงซื้อได้เดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วนะ bet สามดีกว่า ก็สองร้อยกว่าบาทวัดใจกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับผม สองร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะ ก็ห้าร้อยบาทวันนี้ผมจะเน้นซื้อ free game นี่แหละไปเรื่อยๆเลยนะดูว่าแต่ละรอบเนี่ยเฮ้ยจะจ่ายอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมคูณแปดแล้วนะมันปรับอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วเหรอ สวย มาโอ้ยว่ะ หกสิบหกบาททุกคนก็โอเคทุกนะ โอเคก็เฮีย เฮ้ยทำไมมันจ่ายแต่ละรอบนี่คือมันไม่ได้เลยวะทุกคนวะ ทำไมผมซื้อ free game ผมไม่ได้แล้วถ้า free game นอกมันไปไหนหมดเนี่ย free game ธรรมชาติเนี่ย free game แบบปกติที่เข้าให้เนี่ยมันไปไหนหมดอะมันไม่จงไม่จ่ายเราเลยเหรอ อยากรู้จริงๆ แล้วซื้อรอบนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะสองร้อยสามร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย คือมันจ่ายมาดิยี่สิบบาทสามสิบบาทจ่ายซื้อหลักร้อยจ่ายหลักสิบเอาง่ายๆซื้อหลักร้อยจ่ายหลักสิบ แต่ก็ ก็ถ้าพูดตรงๆแล้วก็ก็ดีกว่าแม่งไม่จ่ายเลยนะ อุ้ยเกมนี้คูณแม็กอยู่ที่หนึ่งพันยี่สิบสี่แล้วนะ เอานาฬิกามาปลุกเลยตอนนี้ละเฮ้ยมันไม่ใช่เวลาไหมล่ะ สวย ร้อยเจ็ดสิบสองเอ้ยเอ้ยรอบนี้มีวี่แววว่าจะได้กำไรทุกคน ร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่ขอกำไรหนักก็ได้แล้วนะขอไม่ขาดทุนก็พอ สามบาท อ่าโอเคอุ้ยสามร้อยเค สวยละสวยละตรงนี้ ก็กำไรประมาณอยู่ร้อยกว่าบาทได้ละทุกนะได้ละได้ละ อันนี้ถือว่าดีเลย อุ้ยอุ้ย อะไรหรอโอ้ยเฮ้ย combo ตรงนั้นข้างหลังข้างหลังเอาข้างหลังมา combo ข้างหลังมาข้างหลังแตกคิวคิวลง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 สวยเรียบร้อยอีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง combo ขอคิวอะขอคิว โอ้โหไม่ได้ โอ้โหคิวทุกคนนะดูนะทุกคนนะสังเกตดูถ้าคิวตรงนี้ combo เนี่ย scatter อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โหไม่ ไม่ลงทุกคน โอ้ มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะนะอ้าวไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันมาจริงๆแล้วนะ เฮ้ยมันเปลี่ยนได้เฮียเฮียจัดเลย เออ เออ มันได้เรื่องมันได้เรื่องเรียบร้อยโอ้มาแล้วนะสามตัวในที่สุด แม่งแบบ เล่นนานมากแต่ว่า free game ธรรมชาตินี่คือไม่มาให้เราเลย ตอนนี้ก็มาแล้วนะมา ได้ลงได้เล่นกันแล้วรอบนี้ ขอจริงจังนั่งจริงจังแบบดูจริงจังหน่อยแล้วกัน โอ้ยสวยมากโอ้ยตัวจ่ายสวยมากด้วยนะดูดิ ดูตัวแพงมาว่ะ รอบนี้ผมว่าน่าจะมีโอกาสแล้วนะสองร้อยยี่สิบบาทไป กระดกน้ำกระดกน้ำแก้คอแห้งไปก่อนตะกี้โวยวายมากแล้วนะ คือมันจริงอะทุกคนใครมันจะไม่หงุดหงิดว่าแม่งเอาเงินหนึ่งร้อยไปแลกแบบหลักสิบอะ เอาเงินสองร้อยไปแลกยี่สิบบาทเอาเงินสองร้อยไปแลกหกสิบบาทมันใช่อะทุกคน คืออย่างน้อยอะถ้าเราซื้ออะฟรีเกมอะไม่ไม่ต้องจ่ายดีก็ได้ไม่ต้องจ่ายหนักก็ได้ แต่ขอ เขาเรียกว่าไม่ขาดทุนนะทุกนะเออไม่ขาดทุนที่ซื้อไปอะกำไรไม่ต้องหนักก็ได้สามบาทสี่บาทก็ยังโอเคนะเอาจริงๆว่า ให้เราได้แบบเออซื้อต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยลุ้นดวงกันไปแต่ว่ามันก็ต้องมีรู้นะเสี่ยงทรงเสี่ยงโชคเนาะ ว่าเอ้ยมันมันจะได้หรือมันจะหมดหรือว่ามันจะคอมโบหรือว่าเอ้ยจะมีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป อ่ะเดี๋ยวผมจะ auto รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผม auto สามสิบ bet ห้าไปนะตรงนะวันนี้เราเล่นกันแต่ bet น้อยๆนะ แต่รู้สึกว่าเอ้ย combo นอกอะมาดีมากทุกคนวันนี้ดวงมันดีอะไรมันก็มีหมดอะทุกนะ แต่วันไหนดวงไม่มาเนี่ยก็โดนแดกกันหลายพันเหมือนกัน โอ้ยไหลยาวแบบนี้ แบบนี้ขึ้นกันยาวๆฮะ ใกล้จะหมดแล้วนะอันนี้ขนาดเราเปิดเทอร์โบนะ อันนี้เราเปิดเทอร์โบแต่ว่าลงช้ามาก รอนานเหมือนกันถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอไอ มาจองเวอย่างเงี้ยลงแบบตึ๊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 บในตังหมดแล้วมาจองเวนี่ดูดตังมากช่วงนี้ทุกคนนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเนาะขอเปลี่ยนเกมเล่นบ้างแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนติดตามมันก่อนนะครับผมนะมีหลายๆเกมเล่นเลยเดี๋ยวมาจองเวเนี่ยอาจจะมีแบบแซมแซมกลับมาเล่นบ้างนะครับผมนะอ้าวประมาณนี้แล้วกันนะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามบาทก็ถ้าใครชื่นชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ตัวกลุ่มพัฒนาเนี่ยลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้นะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม